ช่วงวันละหะดีษ ท่านศาสนทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า เมื่อคนหนึ่งจากพวกเจ้ามองเห็นคนที่มีทรัพย์สินและรูปร่างหน้าตาดีกว่าเขา ก็จงให้มองดูผู้ที่ต่ำกว่าเขา ข้อคิดจากหะดีษ ท่านศาสนทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ให้ความเข้าใจเกี่ยวกับนิยามความร่ำรวยที่ถูกต้อง ผู้ที่มีทรัพย์สินมากมายมักจะถือว่าเป็นคนร่ำรวย แต่ตามทัศนะของท่านศาสนทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วยังไม่ถือเป็นคนร่ำรวยที่แท้จริง หากขาดความเอื้ออารี ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ผู้ที่ร่ำรวยที่สุดคือ คนรวยด้วยน้ำใจ เห็นอกเห็นใจและเมตตาต่อคนอื่น แม้ว่าเขาจะไม่ได้มีทรัพย์สินมากมายก็ตาม